โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็มาถึงกันที่
Iozan
ค่ะ เป็นภูเขาไฟนะคะ ที่มันยังแบบมีควันมีปะทุอยู่ด้วยนะ แล้วก็
ใช่
1,500
1,500 เมตร
500 place coming down.
อ๋อมี
อ๋อมี 1,500 รู
Ooh.
ที่มันมีกำมะถันขึ้น
อุ้ย
มา
Oh, oh, oh.
เหมือนตด
นี่นะคะ แล้วก็เรายังเห็นเป็นสีเหลืองๆอยู่เลยอะอยู่ตรงนั้นอะ
ใช่ มันเป็นไอออกมาเป็นสีเห ลืองๆ อ่ะ
Okay, let's go to see.
ไปดูกำมะถัน
Okay, do.
ไปดูกัน
ภูเขาไฟ Iozan คือภูเขาไฟกำมะถันที่ยังมีความ active อยู่ แต่เปิดให้นักท่องเที่ยวสามารถเดินเข้าไปสัมผัสไอความร้อน และกลิ่นของกำมะถันได้อย่างใกล้ชิดค่ะ
อ๋อมันจะมีไอออกมาตรงนี้ด้วยแน่เลยอ่ะมัน
คือแล้วเขาบอกว่าต้องระวังด้วยนะ บางทีมันจะมีการปะทุขึ้นมาแบบ
100 องศาอย่างเงี้ย
ควันประมาณ100 องศา
Hot spring. โอ้อันตรายมากๆเนี่ย
อุ้ยมีออนเซ็นด้วย
โอเค Taking bus 温泉
อุ้ย มันน่าจะร้อนมากเลยอะ
温泉だ。
ไปทำไงวะเนี่ย
อันนี้ก็มีนี่ อันนี้ก็มีแต่อันนี้ร้อนไหมเนี่ยน่าจะร้อนนะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยระวังนะ
โอ้โล
ร้อนอ่ะ
ผมคิดว่า75องศา
โอ้
โอ้
มือแม่นมากอย่างกระโดดเทอร์โมมิเตอร์
มือแม่น คุณผู้ชมเมื่อกี้ไกด์เขาบอกมาว่าเมื่อก่อนนะแถวนี้เป็นเหมืองกำมะถันหมดเลยแต่ว่าเขาเอากำมะถันไปทำอะไรนะไม้ขีด
ไปใช้ไปทำเป็นไม้ขีดไฟ
ใช่แล้วก็ ตอนนี้กำมะถันหมดแล้ว
ก็เลยทำเป็น
มีนิดหน่อยแต่ほら tourist point only
อ๋อมันคงน้อยเกินไปแล้วเนาะที่จะเอามาทำเป็นอุตสาหกรรมอะไรเงี้ยตอนนี้ก็
อ๋อ
อ่า
เลยเปิดให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวของนักท่อง
ใช่
ใช่ค่ะ
เที่ยวเข้ามาเที่ยวชมกัน
ใช่แล้ว มันจะร้อนไหมพี่ลองจับไหม
ไม่ร้อน
ไม่ร้อน
じゃあนิดหน่อยだ warm だよこれ warm
อุ่นๆ
ไม่หรอうんうん
มันจะมีกลิ่นแบบคล้ายๆตอนเวลาเราไปแช่ออนเซ็น
ตด
温泉
เวลาออนเซ็นมันจะมี
มี 温泉นะมี温泉
อ๋อแถวๆนี้มีออนเซ็นใช่ไหมคะ
อ๋อมีออนเซ็น
ใช่ครับ Iozan
อีโอจะอีโอแปลว่ากำมะถันนะคะ
นินจา温泉ははい、いやいや。
ร้อน
あー、温泉卵。
ไข่ออนเซ็น
นิดนึง เค็มไหม อร่อย พอใส่เกลือแล้วมันหวานๆแล้วก็แบบไข่แดงมันนวลๆนุ่มๆนะ อร่อยจังเลย
ตอนนี้ก็อยู่กันที่
クッシャロプリンスホテル。
Hotel นะคะ มาทานมื้อกลางวันกัน มื้อกลางวันเราจะเป็นอะไร และอาหารกลางวันของเราในวันนี้เรามากันที่โรงแรม Kussharo Prince Hotel บริการเมนูสไตล์บุฟเฟ่ที่มีลายอาหารผสมผสานระหว่างอาหารญี่ปุ่นและอาหารนานาชาติ มีมากมายหลายเมนูให้เราได้เลือกทานกัน รวมถึงเครื่องดื่มผลไม้และของหวานค่ะสำหรับใครที่มาเที่ยวที่อุทยานแห่งชาติอาคัง ลองแวะมาทานอาหารกลางวัน หรือว่าจะจัดมื้อค่ำริมทะเลสาบก็ได้นะคะ
นี่นะคะแล้วคุณผู้ชมนะคะ สนใจถ้าอยากมาลองทานบุฟเฟ่ต์นะคะ ได้ที่โรงแรม
クッシャロコプリンスホテル。
แล้วก็ด้านข้างก็จะมีเป็นแบบเหมือนมีทะเลสาบด้านในด้วยนะคะ ถ้ายังไงก็มาดูรายละเอียดให้ที่เว็บไซต์ samuraijapan.tv ค่ะ
ไม่จะไปแบบ
และอีกจุดเด่นของโรงแรมแห่งนี้นะคะก็คือเราสามารถเดินชมวิวทะเลสาบคูชาโลพร้อมกับบรรยากาศดีๆลมเย็นๆได้แบบส่วนตัวด้วยค่ะ
มาแล้ว
ピッチャー次、クッシー。
พี่ตาซาวะซัง
北沢。
北沢。
พี่ตาซาวะซังนะคะเพื่อนของคุณฟูจิ
นี่ค่ะ มาแนะนำให้เราได้รู้จักนะ เกี่ยวกับทะเลสาบอันนี้มากขึ้น
ใช่
นี่สวยมากๆ
ลงมาตำ โอ้สวยจังเลยอะ
おー、すごいじゃんでしょ、これ。
แบบนี้เลยเหรอ
雲海、Kussharo 雲海そう。
เหมือนแบบทะเลหมอก แต่เราอยู่เตี้ยเปล่าวะเราอยู่
うん。
อ๋อ
ไม่สูงเลยอะ
อ๋อ
<laughs> เราไม่ได้อยู่สูงแต่มันมีทะเลหมอกแบบนี้เลยอะ
อยู่ตรงนี้ก็เห็นได้เหรอคะ
うん、ไม่มันจะ
อ๋อต้องยอดเขานู้น
อ๋อต้องขึ้นไปข้างบนอ๋อ
แต่มันอยู่ใกล้ๆโรงแรมเลยแต่ถ้าคุณผู้ชมสนใจก็ลองมานะคะ
ใช่
เป็นแบบโรงแรมที่อยู่ริมทะเลสาบเลย
ใช่
แล้วก็
ชื่อโรงแรม Prince Hotel ใช่ไหมคะ
Yes! ชื่อเสียงมาก
ใช่ สะดวกสบายสวยงามนะคะมี
ๆ有名ですよって。ชื่อเสียงมากๆクッシャ
<laughs> ใช่ค่ะ
อืม
ลึกที่สุด 117.5 เมตร
อืม
5メーターか6メーターか。
รอบๆ57กิโลเมตร
おー。
อ่า
います。
โอ้ย แต่แบบเนี้ยมันมองไปสุดลูกหูลูกตาเลยไกลไกลนะ แล้วตัวนี้อยู่ตรงไหนคะ
クッシーはどこにいるんでしょうか。
クッシーはですね、
เดี๋ยวเราแอบมองกัน
クッシー、クッシー顔ルーチャ
อ๋
あの
チェヌン。
อ
横側、こっち側ですね。
อ๋อ มันหลบอยู่นะ ทะเลสาบอันนี้ก็จะมีทางออกของแม่น้ำของ
ใช่
で、ここの
สักสายหนึ่ง
川下りが、カヌーの川下りとか、ボートの
カヌー、ボー
คานูได้ด้วย
うん、
はい、
มี
ใช่ได้
カヌー。
activity ที่เล่นด้วย
アクティビティ悠々。
แล้ว banana boat อ่ะ
バナナボートがまあ、いるだけど。
バナナボート。そう。
มีเรือถีบป่ะคะ
はい。ああ、これは綺麗ですね。カヌーとか楽しそうですよね。
カヌーは楽しいですね。で、水が、ここの川の水、ほんと水がきれいでですね、
はい。
この Kussharo Lake の湖って、
はい。
20%が山から降りてる水で、あとの80%っていうのは、湧いてきてる水なんですって。
ああ、湧き水なんですか。ああ。
はい。
หลังจากที่เราได้พูดคุยกับคุณคิตาสวาผู้จัดการของโรงแรมคูชาโลปรินซ์โฮเทลทำให้เราได้ทราบว่าทะเลสาบแห่งนี้มีเรื่องเล่าที่เป็นตำนาน นั่นคือการพบสัตว์ลึกลับขนาดใหญ่ที่อาศัยอยู่ในทะเลสาบ ซึ่งจะจริงแท้ยังไงนะคะ ก็เป็นเรื่องราวตามคำบอกเล่าและยังพิสูจน์ไม่ได้ แต่ที่แน่ๆ เขาจริงจังกันถึงขั้นตั้งชื่อสัตว์ประหลาดตัวนี้กันเลยทีเดียวค่ะ
こと怒ってるよ。方法マグマ。
ค่ะติดตามแฟนเพจรายการ Daisuki Samurai Japan และอัปเดตการท่องเที่ยวประเทศญี่ปุ่นได้ที่เว็บไซต์ samuraijapan.tv และสุดท้ายนี้นะคะ ขอฝากกด Subscribe ที่ลิงก์นี้ด้วยนะคะ อย่าลืมนะ